สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเว่าจีนดู
วันนี้นะคะเราจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนกันค่ะ
จะเป็นยังไงเราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้จินเทียนมาพบกับพี่ช่อย
พี่ออดค่ะ พวกเราหว่อเมินจะมาสัมภาษณ์เรื่องราวความรักของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ และก็ปัญหาของคุณแม่นะคะ
น้องแนะนำตัวกับกล้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแยงค่ะ
ฝั่งคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อเงอะงะค่ะ
ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงคะน้องแงง
คือหนูกับแฟนหนานเผิงโหยวได้คบกันมาประมาณจะ3 อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วพวกเราได้วางแผนที่จะแต่งงานกันค่ะ แต่คุณแม่ขัดขวางไว้ค่ะ
ฝั่งคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
แม่ไม่ยอมนะคะ มันเร็วเกินไป
ก็คือเป็นปัญหาครอบครัวที่ว่าน้องอยากจะแต่งงานกับแฟนที่คบกันได้แค่3 อาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณแม่ก็คือไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยค่ะ
คุณแม่เคยเจอแฟนของน้องเขาไหมคะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
น้องยังไม่เคยพามาให้แม่รู้จักใช่ไหมคะ
เคยค่ะขับผ่านหน้าบ้านค่ะ ผ่านหน้าบ้านค่ะ ผ่านหน้าบ้านค่ะ
ขับผ่านหน้าบ้านเรียกว่าพาไปรู้จักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร แล้วคุณพ่อคือน้องคุณพ่อของน้องรับรู้เรื่องนี้ไหมคะ
คุณพ่อป้าปะคุณพ่อเขาไม่ยอมหรอกค่ะ เพราะว่ามันเร็วเกินไปค่ะ ในวัยแค่นี้มันจะเร็วไปที่จะต้องแต่งงานนะคะ
ไม่ยอมอ่ะคือหนูอยากแต่งงานกับเขาอะอยากแต่งงานบ่ยาวบ่ยาว
ใจเย็นๆค่ะน้อง
ใจเย็นนะคะ
ใจเย็นๆ
คือคุณน้องก็ต้องเข้าใจคุณแม่ด้วยนะคะ
ไม่เอาหนูอยากแต่งงาน
ทีมงานดูน้องด้วยค่ะ
สงบสติอารมณ์นิดนึงค่ะตัดรายการก่อนนะคะ
คลิปดังโซเชียล เฮ้ยมึงมันมาไหววะมันมาไหววะ
หนูคะแสงแดดมันแรงค่ะ แต่ถ้าหนูอยากจะอ้อนพี่แทน โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสีผิวจะแทน แต่พี่กลัวจังเลยค่ะ หายผ่าพี่กลัวว่าหนูจะตกหลุมรักพี่แทน อันนี้พี่กังวลใจจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับข่าวต่างประเทศว่ายกัว วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ ตัดไปที่คุณถาปณีเลยค่ะ
ค่ะคุณรสดีคะ วันนี้นะคะดิฉันก็มาตรวจสอบด้วยตัวเองเลยนะคะ มาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองค่ะว่าชาวบ้านรู้สึกยังไงนะคะ เราไปคุยกับชาวบ้านกันเลยค่ะ
ก็ประสบปัญหา ไม่มีน้ำใช้ให้โอ้ยยุงกัดโอ้ยยุงกัด
คุณรู้สึกยังไงคะเจเตอร์กับภัยแล้งในครั้งนี้
โอ้ย มันก็แห้งแล้งหั่นล่ะนางเอ้ยน้ำก็บ่มีใส่เห็นบ่นี่ โอ้ยแห้งแล้งหลายดินกับตุดปูดขึ้นมาเด้อมันก็เป็นแต่เห็นใจอยู่นะ
มันน่าเห็นใจนะคะ
นะ
ตอนภาครัฐนะคะเห็นใจชาวบ้านตาดำๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาประสบปัญหาจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาสู่รายการ Club Sunday เหมือนเดิมนะคะน้องก็สงบสติอารมณ์ได้แล้วนะคะ ขณะนี้นะคะเราก็ทำการพูดคุยกันเรียบร้อย ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กับน้องก็เคลียร์กันจบแล้วนะคะ เข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบรายการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฉันหัวหืดเออมากเลยอ่ะ
งั้นเราเข้าไปกิน KFC กันไหมล่ะ
โอเค
พี่อ้อยพี่ชอตไปทำอะไรคะ
อ๋อ มากินบะหมี่ค่ะเยี่ยนเฉียว
อ๋อบะหมี่
หยอกเล่นค่ะหยอกเล่น
มามานั่งด้วยกัน
ว้าว น่ากินจังเลยค่ะ กินได้ไหมคะเนี่ย
เอาเลยค่ะ วันนี้พี่เลี้ยงเอง